ผมปฐมพงษ์โกวิสิทธินันท์ครับ เจ้าของร้าน modernduck.bkk ครับ หลาย ๆ อย่างจะเป็นเก้าอี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเก้าอี้ เก้าอี้มันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันใช้ตกแต่ง ซึ่งเก้าอี้ที่ขายอ่ะจะขายง่ายเพราะมันเป็นชิ้นไม่ใหญ่มากชิ้นเล็ก แล้วก็ดีไซน์แต่ละดีไซน์ในแต่ละยุคมันก็น่าค้นหาครับ ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นตัวเดี่ยวก็จะขายเป็นตัว แต่ถ้ามันมีเซตเป็นเซตก็จะขายเป็นเซต จะง่ายกว่าครับ ไม่ได้แยกขายครับ บางทีก็เป็นคนที่เดินมาที่รู้จักที่ตึกนี้ หรือจากโซเชียลที่เราแบบว่าอัปเดตของอะไรเงี้ยครับ ให้มาดูที่หน้าร้าน ถ้าสำหรับตัวผมนะครับ ก็น่าจะเป็นฟังก์ชันในการใช้งาน เพราะสำหรับพ่อค้าก็คำนึงถึงการใช้งานเป็นหลัก ว่าต้องใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่สะสม ไม่ใช่แค่แบบให้มานั่งดูเฉยๆอะไรเงี้ยครับ นอกจากนักสะสมที่แบบว่าต้องการเก้าอี้ที่แบบสะสมในคอลเลกชันของเขา ซึ่งเขายังไม่มีอะไรเงี้ยเขาจะต้องการแบบนั้นมากกว่าครับ ส่วนใหญ่จะต่างประเทศครับ แถบยุโรป เอเชียก็มีบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแถบยุโรปแล้วก็อเมริกาครับ ยุคแต่ละยุคมันก็จะแตกต่างกันในยุค 50 ก็จะเป็นยุคที่แบบมัน standard chair มากๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบต้นแบบของเก้าอี้ต่อมายุค 60 ก็จะเป็นแบบเริ่มแบบใช้สีสันของเก้าอี้ 70 ก็จะเป็นไฟเบอร์ เริ่มใช้ไฟเบอร์ เริ่มใช้วัสดุแปลกๆออกมา อย่าง 80 80 ก็จะมีการใช้สีของแต่ละสีให้มันฉูดฉาดขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่กำลังทำคาเฟ่เองกำลังศึกษากำลังแต่งบ้านแต่งคอนโด หรือจะเป็นสายงานอีกสายงานหนึ่งก็เป็นพวก production house พวกทำโฆษณาเช่า prop อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถที่จะแบบเอาไปถ่ายหนังได้ หรือเป็นดีไซเนอร์ที่ซื้อของเพื่อตกแต่งให้ลูกค้า ช่องทางการติดตามนะครับ ก็จะมีชื่อ modernduck.bkk แล้วก็สถานที่หน้าร้านก็ชั้น 5 โซน B ครับผม